ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ หนึ่งกลิ่นกาญจน์นะครับ ต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องพิสูจน์มวลอนุภาคพระพุทธในอิเล็กตรอนนะครับ ก็ วันนี้มีพระสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ แล้วก็ได้นำความรู้นำไปใช้กันนะครับ ก็เพื่อนๆที่ร่วมอุดมการณ์เดียวกันนะฮะ ตามหาพระแท้ที่พุทธจารย์โตเป็นผู้สร้างนะฮะ พระแท้ที่อยู่ใน อายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ก็ต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะฮะสำหรับบางคนนะฮะ เพื่อนๆที่ เข้ามารับชมแล้วรู้สึกไม่ถูกใจนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ บอก หรือ ให้ความรู้เกี่ยวกับพระที่ทำทรงพิมพ์เลียนแบบเท่านั้นนะ แบบนั้นเราไม่ได้ตามหานะฮะ ก็จะทำให้ เขาเรียกว่า วิชาวิชาแต่ละ แต่ละสำนักเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นก็ต้องให้เข้าใจด้วยนะครับว่าการให้ความรู้ของทางช่องผมเนี่ยคือให้ความรู้สำหรับพระแท้จริงๆ พระที่ถึงยุคจริงๆนะฮะ พระที่ผู้จันโตเป็นผู้สร้างจริงๆ เพราะฉะนั้นความรู้หรือว่ากายภาพแล้วก็มวลสารต่างๆเนี่ย ที่ที่ได้ให้ความรู้ออกไปเนี่ยมันจะไม่ตรงกับอ ของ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 คนที่เขาเรียกว่า อีกแบบหนึ่งของคนที่ ตามหาแค่พระ พิมพ์ทรงเลียนแบบนะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นอของผมเนี่ย ก็จะไม่ได้สอนเรื่องเอาแม่เหล็กมาดูด หรือว่า ดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งเนี่ยผมก็ไม่ไม่มีในตำราของผมนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้ตามหา ของพวกนี้นะฮะ มันก็จะไม่ตรงกัน เพราะว่าผมถือว่าพระจันโตนะฮะหามวลสารมาใส่ใน ใน ในพระนะฮะสมเด็จของของท่านเนี่ย ล้วนแต่เป็น มวลสารที่มีพุทธคุณอยู่ในตัวนะฮะ ที่แม่เหล็กดูดได้เนี่ยเพราะท่านนำมวลสารที่ หล่อพระสำริดนะฮะ มีดีบุก มีดีบุกมีตะกั่ว มีสังกะสีนะฮะแร่สังกะสีนะฮะแล้วก็ แร่ทองแดงแล้วก็แร่เงินแร่ทองต่างๆนะฮะก็คือสิ่งที่เขาเรียกว่าการหล่อพระเนื้อสำริดนะฮะพระอาจารย์โตเขาก็นำสิ่งเหล่านั้นมา ใส่ในมวลสารของพระสมเด็จชิ้นฟักนี้ด้วย เผอิญแร่พวกนั้นน่ะมันมีแร่แฝงก็คือเหล็กนะฮะติดมาด้วยนะฮะ อ่า มันจะมีแร่แฝงติดมาเหล็กติดมา อ่า rare earth ติดมานะฮะแร่ rare earth ติดมาแร่นั้นแร่นี้ติดกันมาเพราะมันเป็นการ อ่า เอาแร่พวกนี้มาจากธรรมชาติยังไม่ผ่านการแยกการถลุงสมัยก่อนไม่มีเทคโนโลยีในการแยกแร่ ในการถลุงอะไรขนาดนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดแร่แฝงจึงทำให้มีแร่ เหล็กนะฮะ โคบอลต์ นิกเกิลแมงกานีสอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเป็นแร่ที่ทำปฏิกิริยากับแม่เหล็กนะฮะไม่ได้มีแค่เหล็กอย่างเดียวอย่างที่ผมเคยบอกเพราะฉะนั้น แม่เหล็กก็เลยดูดติดแค่นั้นเองอ่าไม่ท่านไม่ได้เจาะจงจะใส่เหล็กลงไปนะเออ แล้วก็ส่วนดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งนะฮะที่อนุมานกันว่า สีนั้นสีนี้นะฮะ ก็สำหรับผมแล้วก็ไม่คิดว่าว่าใช่นะฮะเพราะว่า อ่า อ่าสิ่งที่พระจันโตนำมาใส่ล้วนแต่เป็นสิ่งที่มีพุทธคุณอยู่ในตัว ดินเจ็ดป่าหรือว่าเจ็ดโป่งเนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีนะ นะฮะอย่างดินโป่งเนี่ยมันเป็นดินของซาก สิ่งที่ตายอยู่ในป่านะฮะเป็นดินโป่งที่พวกพรานป่าเขาเรียกว่าผีโป่งผีโป่งนะฮะ ในงั้นนะฮะผมก็ไม่ได้ คิดว่า ไม่มีในตำราแล้วกันก็ก็ก็บอกเลยว่า ไม่ ไม่ได้เอาแนวทางนั้นนะฮะเพราะถือว่าพระจันโตไม่ไม่ได้เอามาใส่อย่างแน่นอนแล้วก็ ไม่ไม่มีอยู่ใน ในตามที่ผมตามหาตามที่ผมได้ค้นคว้าก็ไม่ไม่เคยเจอนะไม่เคยเจอนะ ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะว่า ไอ้ดินพวกนี้ตอนที่มันอยู่ธรรมชาติอะตอนยังไม่เอาออกมาเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงมันอยู่ตรงไหน มันหน้าตาเป็นยังไง <laughs> ก็ยังไม่เคยเคยรู้หาความรู้ไม่ได้จากตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ ไม่ไม่ได้เอาตำรานั้นมาใช้เนาะ อ่ะโอเคกลับมาในเรื่องของพระ วันนี้ผมเอา พระ อ่าของ เอฟ ซี นะครับที่มีความงดงาม นะฮะแล้วก็ มีลักษณะกายภาพที่เรียกว่า แทบจะแท้ไปแล้วนะฮะทั้งๆที่พรุ่งนี้จะเอาไปลงsemแล้วนะพรุ่งนี้จะเอาไปลงsemแล้วแต่ว่า มั่นใจเพราะว่ามีองค์ครู นะฮะมีองค์ครูมีองค์ครูยังไงก็จะมาเล่าให้เพื่อนฟังก็พระองค์นี้นะครับเป็นของ เอฟ ซี นะฮะก็พิยะนะฮะที่ตามหา พระแท้ มานะมากๆเลยนะครับก็ อ่าเขาเรียกว่าหมดไปเยอะนะฮะกว่าจะตามหากว่าจะ เอ่อเรียกว่าเข้าใจในเรื่องของ อ่าลักษณะกายภาพที่ผมได้สอนไปนะฮะกว่าพี่เขาจะ เข้าใจแล้วก็ไปตามหามานะฮะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยก็เดินผิดทางหลงทางไปตามหาพระที่เขาเรียกว่า พยายามทำให้เก่าพยายามเลียนแบบทั้ง อ่า ทั้งเลียนแบบเนี่ยครับพยายามทำให้เก่าเนี่ยฮะอย่างองค์เนี้ยนะฮะ ทำให้เก่านะฮะไปตรวจ sem มาแล้วนะครับนี่ร่องรอย carbon test แปะไว้ตรวจมาแล้วครับเก๊พันเปอร์เซ็นต์ครับเก๊พันเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับนะฮะพยายามสร้างให้เก่ามีคราบกุมีนู่นมีนี่มีแคลไซต์นะฮะก็คือเก๊ หรือว่าองค์นี้ก็เช่นกัน เก๊พันเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็พยายามสร้างให้เหมือน นะฮะพระแบบนี้เราไม่ได้ตามหาพระแบบนี้เราไม่ได้ตามหา อ่าส่วนพระแท้ดูดิ พระแท้ ดูใหม่กิ๊บเลย ดูสะอาดตาดูไม่เก่าเลย นี่ องค์นี้ก็เช่นกัน นะฮะ องค์นี้ลง sem แล้วนะ พิมพ์เส้นด้ายเนี่ยอ่าองค์นี้นะครับของวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายวัดระฆังลง sem เรียบร้อยนะเพื่อนๆน่าจะเห็นกันแล้วนะฮะผมเอาทำคลิปไว้แล้วนะฮะองค์นี้นะมีทั้งแร่ rare earth มีทั้งเม็ดทองมีทั้ง กากใยอินทรีย์อินทรีย์สารที่เป็นพวกกากใยว่านนะฮะดูอย่างนี้นะมองไม่เห็นเลยนะฮะว่าจะมีกากใยติดอยู่ที่องค์พระเต็มไปหมดเนี่ยมองไม่เห็นเลยเอากล้องพันเอ็กซ์ส่องก็ไม่เห็น แต่พอเอา sem ส่องละถึงจะเจอครับเนี่ยครับ แล้วก็ลักษณะของแคลไซต์นะฮะที่ อ่าที่เรียกว่า ปกคลุมจนตัวองค์พระเนี่ยกลายเป็นเนื้อกระดูกไปแล้วครับก็คือปกคลุมกลายเป็นสีขาวไปแล้ว ทั้งๆที่เนื้อองค์พระจริงๆไม่ได้ขาวนะนะฮะมีคราบของน้ำมันมีคราบของลักดำเหลืองไปหมดแต่ว่าแคลไซต์ได้คลุมจนขาวไปหมดแล้วนะฮะเพราะว่าพระมันถึงอายุไงครับแคลไซต์เขาในช่วงชีวิตที่สองเนี่ย น่าจะน็อกรอบไปแล้วนะเป็นช่วงชีวิตที่สามไงไม่รู้ครับ ก็คือกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วนะฮะพระองค์นี้แท้พันเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นพระองค์นี้แท้ปุ๊บเราลง sem แล้วพระองค์นี้ พิมพ์เส้นลวดยังไม่ได้ลง sem นะฮะองค์นี้ก็เลยเป็นองค์ครู องค์นี้เป็นองค์ครู ก็เอามาลงกล้องเพื่อดูกายภาพ ปรากฏว่ากายภาพขององค์นี้กับองค์นี้ เหมือนกันเด๊ะเลยนะฮะเหมือนกันเด๊ะเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูว่าเหมือนกันยังไงผมจึงมั่นใจว่าองค์นี้ พรุ่งนี้ไปตรวจ sem ยังไงก็แท้ น่าจะแท้ไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ อ่า ก็เนี่ยครับพิมพ์เส้นลวดนะฮะลักษณะซุ้มครอบแก้วก็จะเล็กเหมือนตรงตรงช่วงแขนนะฮะเหมือนตรงช่วงแขนก็จะเล็ก ลักษณะของพิมพ์เส้นลวดหน้าเสี้ยมนะฮะอ่าคางแหลมนะฮะแล้วก็อ่ามีชายจีวรนะมีชายจีวรให้เห็นนะฮะ แล้วก็ ฐานต่างๆก็ไม่มีฐานแซมนะปกตินะฮะปกติแต่จะออกเล็กๆหน่อยนะฮะแต่ก็ไม่ได้เล็กมากเหมือนเหมือนเส้นด้าย ซุ้มครอบแก้วไม่ค่อยสมดุลนะฮะเป็นพระยุต้นๆนะฮะการตัดขอบนะฮะก็ดูแล้วก็ไม่สวยงามนะฮะเป็นพระยุต้นๆการตัดขอบนี้น่าจะใช้ การใช้ตอก ตอกไม้ตัดนะฮะตอกไม้เนี่ยฮะผมขอพูดนิดนึง ผมเห็นสายห้างนะฮะบอกกันว่ามีอยู่คนหนึ่งสายห้างมีอยู่คนหนึ่งบอกว่าเขาตอกตัดได้ไงตอกอ่อนปัวเปียจะตัดได้ไงคุณ คุณคุณนี่เด็กเมืองกรุงนะไม่ใช่เด็กบ้านนอกเหมือนผมเนาะ เมื่อก่อนนะครับหมอตำแยนะคุณลองไปถามดูหมอตำแยใช้อะไรตัดสายสะดือ ใช้ตอกนะฮะ ตอกที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าตอกไม้ลวกนะฮะคมมากๆเลยตอกไม้ลวกเนี่ยสายสะดือนี่เหนียวมากเลยนะ มีดเนี่ยเผลอๆตัดไม่ขาดนะแต่ตอกไม้ลวกตัดขาดนะฮะ อ่าตอกเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องทำให้มันอ่าเล็กแล้วอ่อนอย่างเดียวทำให้มันแข็งก็ได้นะคือคือคุณก็ไม่ต้องผ่าให้มันอ่อนดิผ่าให้มันแข็งๆให้มันเหมือนมีดอะนะฮะให้ติดเปลือก ให้ติดเปลือกมาติดเปลือกไม้มามันจะคมมากเลยเปลือกเปลือกไม้ไม้ลวกเนี่ยไผ่ลวกเนี่ยคมมากๆเลย ลองไปถามดูว่าหมอตำแยเมื่อก่อนใช้อะไรตัดสายสะดือนะ อ่า เพราะฉะนั้นนะฮะก็ให้เข้าใจกันด้วยว่า คำว่าตอกตัดเนี่ยไม่ใช่เอาตอกอ่อนๆไปตัดตอกข้าวต้มมัดอย่างนั้นไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ เมืองกรุงกันจริงๆเลยไม่ไม่บ้านนอกเหมือนผมเลย <laughs> ผมต่างจังหวัดนี่เรื่องโบราณโบราณเนี่ยอยู่กับย่ากับยายมาเนี่ย รู้จักหมดแล้วครับ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆเห็นนะฮะ อ่าตอนนี้อย่างว่าเนาะ สีขาวๆอ่ะมันก็จะเดี๋ยวผมลองซูมดู อ่า เนี่ยเพื่อนๆสังเกตนะ มันจะเป็นเนอะๆคือตอนที่เขาพิมพ์พระเนี่ย น้ำปูนมันยังเปียกอยู่อะแล้วเหมือนแบบว่าเอามือกดแล้วมันก็จะเนอะๆแบบว่าเป็นรอยเนอะๆของน้ำปูนอ่ะ อ่าแล้วตรงเนี้ย ที่สำคัญเลยตรงเนี้ย ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมผมก็พยายามอยู่นะมันจะมีรอยนิ้วมือเนี่ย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  เนี่ยเห็นไหมไม่บอกไม่รู้เนี่ยเป็นคลื่นๆเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเป็นคลื่นๆเนี่ย เนี่ยคือรอยนิ้วมือก็คือเหมือนแบบว่าพอพอทำพระแล้วก็เอาเอานิ้วกดอ่ะเอานิ้วกดลงไป ก็เนี่ยเนี่ยเออตรงนี้แลเห็นหน่อย เนี่ยเนี่ยเป็นเส้นๆในลายนิ้วมือส่วนตรงนี้ก็เป็นรอยเหนอะของน้ำปูน เนี่ยครับ อ่ะ ก็เผินๆนะฮะคร่าวๆตรงนี้นะครับในการบอกเรื่องของ เอ่อพิมพ์ทรงแล้วก็กายภาพโดย โดยพอสังเขปโดยรอบโดยตาเปล่านะฮะ นะฮะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอเราลงกล้องเนี่ยทำไมผมถึงบอกว่าแท้ไปแล้วนะฮะเพราะเรามีองค์ครูให้เทียบนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะพระองค์นี้ก็ เขาเรียกว่า เข้าท่าเข้าทางที่เราจะต้องไปตรวจ sem นะฮะเป็นลักษณะของพระแท้อย่างแน่นอนนะฮะโอเคไปดูกัน อ่ะเรามาอยู่กันที่ กำลังขยายของกล้องพันเอ็กซ์นะฮะเพื่อดูผลึกแล้วก็ ผลึกแคลไซต์นะฮะแล้วก็ ผิวนะฮะ อ่าพื้นผิวขององค์พระนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนรู้ป่ะครับตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณหน้าองค์พระของสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะองค์ที่ผมนำมาเป็นองค์ครูของของการที่จะดูสมเด็จพิมพ์เส้นลวดองค์นี้นะฮะ ทำไมผมถึงบอกว่า พิมพ์เส้นลวดน่าจะแท้แล้วนะฮะเพราะว่า ผมดูจากกายภาพของ สองพระสององค์เนี่ยเทียบกันแล้วมีกายภาพที่ ค่อนข้าง ตรงกันมากนะฮะอ่ะอย่างดูการผลึกเนี่ยตอนนี้เราอยู่ หน้าองค์พระนะฮะเราจะเห็นว่าขาวขาวเหมือนขาวมุกนะฮะขาวแล้วมีประกายด้วยนะฮะขาวเหมือนขาวมุกเป็นลักษณะของแคลไซต์นะฮะ เราอยากให้เห็นกายภาพนะฮะเพื่อนๆ เอากายภาพตรงนี้ไปใช้ได้เลยนะเพราะว่าพระองค์นี้ ตรวจ sem แล้วผ่านนะฮะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะเอาไปใช้ได้เลยนะเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยถ้าคุณรู้จักสังเกตนะ นะฮะ คุณก็จะเห็นว่า ผิวเนี่ยเป็นสีเหลืองอยู่ข้างล่างนะ แล้วก็เป็นแคลไซต์ขาวอยู่ข้างบนนะฮะ อ่าเนี่ย แล้วก็จะเป็นลักษณะของความซับซ้อนของธรรมชาติเนี่ย นะ เนี่ยแคลไซต์คุมเนื้อเก่าหมดแล้วนะฮะ คุมเนื้อเก่าหมดแล้วเนี่ย เห็นไหมเนื้อเก่าเนี่ยจะเหลืองอยู่ข้างล่างเราจะเห็นได้ชัดว่า เนื้อเก่าเนี่ยจะจะต่ำกว่า จะอยู่ข้างล่างเนื้อขาวจะอยู่ข้างบน นะฮะ ดูตรงวงแขน เนี่ยวงแขนเนี่ยแคลไซต์คุมจนจนใสเลยเห็นไหม ใสเลย นะฮะใสนะฮะ แต่ถ้าเราขยายธรรมดาก็จะเห็นเหมือน ขาวเหมือน เหมือนไข่ต้มอ่ะเหมือนกระดูกเลยอ่ะเออเห็นเห็นไหมลักษณะของธรรมชาติเนี่ยไอ้ที่เป็นรูเหมือนตามดเงี้ย อ่ามัน มันทำไม่ได้นะทำเลียนแบบไม่ได้นะ เนี่ย ที่ผมบอกว่านูนสูงนูนต่ำความซับซ้อนของธรรมชาติมันต้องมีแคลไซต์อ่ะ อ่า แต่แคลไซต์ก็มี มีหน้าตาหลากหลายนะ แล้วแต่ส่วนผสมภายในนี่ก็เป็นลักษณะของ มวลสารต่างๆนะฮะ มากมายนะฮะพระองค์นี้ตรวจไปแล้วนะฮะมีมี มวลสารที่เป็น อินทรีย์สารนะฮะ พอเอากล้อง sem ส่องดูนะเห็นชัดเลยนะฮะถ้าเราดูอย่างเงี้ยนะเราไม่เห็นเลยอินทรีย์สารอยู่ตรงไหน พระองค์นี้ตรวจทั้ง แร่ rare earth ทั้งแร่ทองไทเทเนียมแล้วก็อินทรีย์สารครบหมดนะครับพระองค์นี้แท้แล้วก็ เกล็ดของปูนเปลือกหอยชัดเจนนี่ฮะ เนื้อพระจริงๆออกเหลืองนะ อยู่ข้างล่างนะฮะ อ่ะ องค์ครูดูละเดี๋ยวเรามาดูองค์ องค์พิมพ์เส้นลวดบ้างนะครับพิมพ์เส้นลวดบ้างนะฮะ ดูลักษณะกายภาพผมบอกว่าคล้ายคลึงกัน อ่าเห็นไหม เห็นไหม คล้ายไหม นี่นี่เป็นผลึกขาวไปแล้วนะ อ่า มีความใส มีความใสมีความซับซ้อนใสบ้างขุ่นบ้างนะฮะ นะฮะคล้ายๆคล้ายๆนะฮะเนี่ยเห็นไหมใสเหมือนองค์เส้นด้ายเลยไหม อ่า เนี่ยเห็นไหม นะ เหมือนไหม อันลองดูผนังคูหาหน่อย นะ ดูลักษณะเม็ดมวลสารก็ คล้ายๆกันด้วย นะฮะไม่ใหญ่มากเล็กๆเนี่ย มีลักษณะของการ น้ำมันนะฮะ เหมือนแบบโดนบีบจากภายในออกมานะฮะก็จะเป็นจุดจ้ำๆอย่างเงี้ยอยู่ข้างนอกนะฮะ เนี่ย นะฮะลักษณะ เหมือนกันเปียบเลยเหมือนกันเปียบเลยนะฮะแต่ตามดจะน้อยหน่อย นะฮะตามดจะน้อยหน่อย แต่ว่าลักษณะของผลึกแคลไซต์นะครับเหมือนกันมาก นะฮะ เนี่ยฮะยิ่งตรงนี้ด้วยนะฮะ เนี่ยเหมือนกับของเส้นลวดนะฮะ ช่วงแขนลงผ่า เรียบเลย เพราะฉะนั้น ผมถึงบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลง sem เนี่ยผมว่าองค์นี้ยังไงก็น่าจะผ่านนะ พิมพ์เส้นลวดองค์นี้นะฮะ นะฮะลักษณะของอินทรีย์สารก็ ใช้ได้ใช้ได้ อ่า เนาะผ่านเนาะดูข้างหลังหน่อยเนาะ ข้างหลังหน่อยของพิมพ์เส้นลวด ก็คลิปนี้ก็ ดูกันเพลินๆเอาความรู้ไปครับเพราะว่า เดี๋ยว เห็น ลักษณะของแคลไซต์มันชัดเจนดีครับเลยอยากให้เพื่อนๆดู ดูชัดเจนจนขนาดแบบผมสามารถที่จะฟันธงได้ว่าแท้แน่นอนเนี่ย แบบนี้เผื่อเพื่อนไปเจอเนี่ยก็จะได้ฟันธงได้นะฮะ ก็มีลักษณะของตามดบ้างนะฮะเหมือนนี่ด้านหลังนะ เหมือนของพิมพ์เส้นด้ายเหมือนองค์ครูนะฮะ นะฮะแต่เนี้ยแคลไซต์เขาค่อนข้างจะหนา หนากว่าองค์ครูอีก ก็คือเนี่ย ทั่วทั้งหลังเนี่ย แทบจะไม่เห็นเนื้อพระข้างล่างละอันนี้ เดี๋ยวดูตรงนี้นะเป็นเนื้อเปิดหน่อย ว่านี่คืออะไร นะฮะก็จะเห็นนะฮะจริงๆแล้วนี่คือเนื้อพระ ที่เห็นขาวๆทั้งหมดเนี่ย คือแคลไซต์ที่มาคุมจนพระองค์นี้กลายเป็นสีขาวนะฮะ ขาวนะฮะเนี่ยฮะเห็นไหม เหมือนกันเหมือนกันเลย อ่าแนวทางเดียวกัน เห็นไหม เนื้อพระจริงๆไม่ได้สีขาวนะครับไม่ใช่สีขาวนะฮะออกเหลืองๆอยู่ข้างล่างนู่น เนี่ยเนื้อพระจริงสีนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยคือเนื้อพระจริงๆเนี่ยฮะ แต่สีขาวเนี่ยเพื่อนๆก็เห็นอย่างชัดเจนนะ ว่าเขามาคลุมอีกทีเนี่ยแหละครับกายภาพแบบเนี้ย ถ้าเจออ่ะ ใช่แน่นอน ผมบอกเลยว่าใช่แน่นอน แต่ดูให้ดีนะ ดูให้เป็นผลึกแคลไซต์นะไม่ใช่เป็นน้ำปูนนะ ถ้าน้ำปูนจะมีดอกดอกปูนขึ้นจะไม่เป็นแบบนี้ อ่ะอีกอีกสักทีนึง พักเก๊ให้ให้ดูอีกสักทีนึง ให้ดูว่าเนี่ยเนื้อเนื้อพระเก๊นะ เนี่ยมันจะเป็นดอกปูนไงครับเนี่ย แต่ต้องกล้องกำลังขยายสูงๆนะเนี่ยมันจะเป็นดอกปูนอย่างเงี้ยเนี่ยคือการเขาจะเกิดแคลไซต์แหละแต่มันอ่อนตัวมากมันมันยังไม่เต็มทั่วพื้นแล้วมันก็ไม่ออกมาข้างนอกด้วย เนี่ยครับแบบนี้คือไม่ผ่านนะคือใหม่มากๆเลยพระแบบเนี้ยจำไว้มันผิดกันมากเลยกับพระแท้นะอ่ะเนี่ยผมไม่มีการตัดต่อเลยเลื่อน เลื่อนให้ให้ดูสดๆเลยเนี่ยฟึบเนี่ย มันคนละเรื่องเลยไหม เนี่ย มันคนละผิวกันเลยนะ น่าจะชัดพอนะเพื่อนๆเนี่ยจำแค่นี้ก่อนลองเอาแค่นี้ไปไปหาพระดู นะฮะลองไปหาดูเอาเอาเอาแค่นี้ก่อนเพราะแบบถ้าแบบนี้มันดูง่ายกายภาพแบบนี้ อ่าแต่มันก็มีองค์ที่ดูยากๆเนี่ย อ่าเนี่ยเห็นไหมนี่ของเก๊นะ เห็นไหม มันไม่มีอะไรเลยครับ เนี่ย มันไม่มีอะไรเลย การที่น้ำปูนเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยคือใสๆที่ผมบอกว่าน้ำปูนและขาวๆที่เหมือนสาคูเนี่ย ขาวๆเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มเกิด มันเพิ่งจะเริ่มเกิด มันยังไม่ มันยังไม่ไปไหนเนี่ยแบบนี้ก็คือจำไว้เลยนะไม่ใช่เจอแต่น้ำขาวๆแบบนี้แล้วก็บอกว่าแคลไซต์นะ ไม่ใช่นะมันเป็น แคลไซต์ช่วงชีวิตแรกยังยังไม่เข้าช่วงชีวิตที่สองนะ นะฮะนะฮะ จำไว้นี่เนื้อพระเกนะลาลงกล้อง แล้วก็ต้องจำไว้นะต้องกล้องกำลังขยายสูงนะ ถ้าเป็นกล้องกำลังขยาย พันเอ็กซ์ แต่ว่าเป็นกำลังขยายต่ำนะ อ่าคุณก็จะเห็นมันเป็นผลึกแคลไซต์อีกเหมือนกันต้องระวัง นะฮะดูให้ดีดูให้ดีปรับให้ชัดอ่ะ โอเคก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะฮะไม่ทำให้ยาวอ่าก็ให้เห็นลักษณะกายภาพ ที่พอเทียบกับองค์ครูแล้วแทบจะบอกได้เลยว่าแท้แต่เราก็ยังเอาความแท้เนี่ยไปจบที่การตรวจด้วยเทคโนโลยี sem นะฮะเพื่อให้ทุกคนได้มีใบรับรองในการตรวจใบ report รับรองนะฮะเอาไปใช้ได้นะฮะในหลักสากลด้วยนะฮะเราใช้ได้ทั่วโลกแล้วใช้ได้ตลอดชีวิตตลอดไปถึงไม่มีผมแล้วก็ ยังเอาไปใช้ได้นะฮะก็คือใบ report นะฮะเป็นตัวการันตีว่าตรวจแล้วเจอความแท้ของพระองค์นี้นะฮะ อ่า โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ